สวัสดีค่ะ นจพโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสมจิตประดิษฐ์ ดิฉันรวิวรรณ พนารีจารุ หัวหน้างานจ้างงานมาตรา สามสิบห้า ประจำหน่วยนจพโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นจพโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีได้รับอัตราการจ้างงาน ผู้ช่วยครูหูหนวกมาตรา สามสิบห้า จำนวน ห้า คน ได้แก่ นางสาวพัฒมนสุยตา นางสาวสายหยุดใจบ้านเอื้อม นายนพรุษศรีเรือง นายอนุสรณ์ดวงสมบูรณ์ และนายณัฐพลพุทธวงศ์ค่ะ โดยมีนางสาวจารุวรรณฤทธิ์เนติกุล และนางสาววาสนาเรือนคำปา เป็นเจ้าหน้าที่ดำเนินการด้านเอกสารและประสานงานประจำหน่วยนจพโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒมนสุยตา อายุ สามสิบเอ็ด ปี ตำแหน่งผู้ช่วยครูมาตรา สามสิบห้า ผู้ว่าจ้าง บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัด อายุงาน สาม ปี เจ็ด เดือนค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานดังนี้ เป็นผู้ช่วยครูหูหนวก ชั้นอนุบาลสอนคู่กับครูที่มีการได้ยิน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม ในห้องเรียนจะมีนักเรียนที่มีการได้ยิน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และนักเรียนบุคคลออทิสติก ซึ่งดิฉันได้ดูแลการจัดการเรียนการสอนตลอดทั้งวันค่ะ สำหรับงานพิเศษที่ดิฉันได้รับมอบหมายนะคะ คือช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับนักเรียน ดูแลนักเรียนจัดเตรียมอาหาร รวมถึงการรับประทานอาหาร มีเวรประจำวันในการรับส่งนักเรียนไปกลับค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีงานช่วยงานเอกสารค่ะ พิมพ์งาน ถ่ายเอกสาร และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ ผลลัพธ์จากการทำงานที่ผ่านมา มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลเด็กๆอนุบาลค่ะ ให้นักเรียนรู้จักตนเอง ดูแลตนเองได้ มีการสอนให้นักเรียนฝึกการใช้ภาษามือในการติดต่อสื่อสาร ให้สามารถสื่อสารกับครูและเพื่อนๆได้ และในอนาคต นักเรียนหูดีและหูหนวก สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ เท่านี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายหยุด ใจบ้านเอื้อม อายุ สี่สิบ ปี ตำแหน่งผู้ช่วยครู มาตรา สามสิบห้า ค่ะ ผู้ว่าจ้าง บริษัทแคทแวนแมเนจเมนต์ จำกัด อายุงาน เจ็ด ปีค่ะ สำหรับรายละเอียดงานที่ดิฉันได้รับผิดชอบนะคะ ก็ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยครูหูหนวกในระดับชั้นอนุบาลค่ะ ก็จะมี ครูหูดีและครูหูหนวกในห้องเรียนนะคะ ในห้องเรียนก็จะมีนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนักเรียนออทิสติกเรียนร่วมกันในห้องเรียนนะคะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งวันค่ะ สำหรับงานพิเศษของดิฉันนะคะ ก็คือได้ช่วยเหลือนักเรียนนะคะ แต่งตัวให้กับนักเรียน ซักเสื้อผ้านะคะ ดูแลการรับประทานอาหารของนักเรียน ดูแลเรื่องของความสะอาด แล้วก็การจัดเก็บห้องอนุบาลให้เรียบร้อยอยู่เสมอค่ะ แล้วก็มีเวรประจำวันรับส่ง นักเรียนไปกลับ ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ ถึงวันศุกร์ค่ะ ผลลัพธ์จากการทำงานที่ผ่านมานะคะ มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลเด็กๆระดับชั้นอนุบาลค่ะ คนหูดีและคนหูหนวกสามารถทำงานร่วมกันได้ ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันให้นักเรียนได้รู้จักตนเองนะคะ แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็มีความสุขค่ะ สวัสดีครับ ผมนายณพรสศรีเรือง อายุ ยี่สิบห้า ปี ตำแหน่งผู้ช่วยครูมาตรา สามสิบห้า ผู้ว่าจ้าง บริษัท เอส ซี Carrier จำกัด อายุงานของผม นะครับ ห้า ปี สำหรับรายละเอียดงานที่รับผิดชอบนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานดังนี้ เป็นผู้ช่วยครูในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งในห้องเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีนักเรียนหูดี แล้วก็นักเรียนพิเศษ อยู่ในห้องเรียนนะครับ ทำให้ผมต้องดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด รวมถึงความสะอาดภายในห้องเรียน ตลอดทั้งวัน เลยครับ งานพิเศษ ที่ผมได้รับมอบหมายก็คือ ดูแลนักเรียน รับประทานอาหารกลางวัน และทำความสะอาด บริเวณตามจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ บริเวณอาคารเรียนนะครับ ทำความสะอาดหน้าอาคารเรียน ให้สะอาดเรียบร้อยครับ และก็ปฏิบัติหน้าที่เวรรับส่งนักเรียนไปกลับนะครับ เป็นประจำทุกวันอังคารครับ ผลลัพธ์จากการทำงานที่ผ่านมา ผมมีความภาคภูมิใจนะครับในการเป็นครูหูหนวกที่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนได้ นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ในอนาคตก็สามารถทำอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตนเอง แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองที่สามารถดำรงอยู่ในสังคมร่วมกับคนหูดีได้อย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ ผมนายอนุสรณ์ นวลสมบูรณ์ อายุ ยี่สิบห้า ปี ตำแหน่งผู้ช่วยครูมาตรา สามสิบห้า บริษัทผู้ว่าจ้าง บริษัทอามินซิสเทมจำกัด อายุงาน เจ็ด ปีครับ ผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยครูหูหนวกในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ดูแลนักเรียนพิเศษเรียนร่วมกับนักเรียนปกติ ทำให้ผมต้องดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งวันครับ ช่วงเวลากลางวัน ผมมีหน้าที่ในการจัดเตรียมอาหาร และให้การช่วยเหลือดูแลนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่เวรดูแลรับส่งนักเรียนไปกลับ เป็นประจำทุกวันพุธครับ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานซ่อมตู้ที่ชำรุดเป็นต้น สำหรับผลลัพธ์จากการทำงานที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจคือการได้ทำงานช่วยเหลือองค์กรในส่วนต่างๆ เช่น งานซ่อมสร้าง ซ่อมแซมตู้เสื้อผ้าที่ชำรุด ซ่อมแซมระบบน้ำ เป็นต้นครับ เป้าหมายการทำงานในอนาคต ผมมีการออมเงิน เพื่อจะได้ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ และมีธุรกิจเป็นของตนเอง คือการเลี้ยงวัว การปลูกข้าว การทำสวนครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พุทธวงศ์ อายุ ยี่สิบแปด ปี ตำแหน่งผู้ช่วยครู มาตรา สามสิบห้า บริษัทผู้ว่าจ้าง บริษัท เอส ซี Carrier จำกัด อายุงาน สอง สัปดาห์ครับ ผมได้รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติงานดังนี้เป็นผู้ช่วยสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม ในห้องเรียนจะมีนักเรียนพิเศษเรียนร่วมกัน โดยผมได้ดูแลการจัดการเรียนการสอนตลอดทั้งวันครับ งานพิเศษที่ผมได้รับมอบหมายคือ ดูแลนักเรียนจัดเตรียมอุปกรณ์อาหารรวมถึงการรับประทานอาหารกลางวัน มีเวรประจำวันในการรับส่งนักเรียนไปกลับ เป็นประจำทุกวันศุกร์ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ตามที่ได้รับมอบหมาย สำหรับผลลัพธ์ จากการทำงานที่ผ่านมานะครับ ก็ เป็นความรู้สึก ภาคภูมิใจ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการทำงาน สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนให้เกิดการพัฒนาครับ ผลการออม พวกเรามีเงินเก็บมากขึ้น รู้จักการบริหารเงินนะคะ สามารถนำเงินออมออกมาต่อยอดในการทำธุรกิจ เพื่อให้เงินงอกเงย ได้เป็นรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ มีความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ งานด้านสังคมนะคะ พวกเราก็ได้มีการทำ โครงการโมเดลวันละสิบบาทค่ะ พวกเราทั้งห้าคนนะคะ ได้บริจาคให้กับทางมูลนิธินะคะ ที่ ให้โอกาสพวกเราค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือก็ขอขอบคุณค่ะ ก็พวกเราก็ได้ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญช่วยงานวัด แล้วก็งานชุมชนกิจกรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ จากการทำงานร่วมกับคนพิการทั้งห้าคน ก็พบว่าคนพิการทั้งห้าคนมีความสามารถและศักยภาพที่แตกต่างกันนะคะ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรและมีความอดทนค่ะ มีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะคะ จุดที่ควรพัฒนาก็อาจจะมีในเรื่องของการสื่อสารและการควบคุมอารมณ์ค่ะ เพราะบางคนจะสื่อสารกับคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ทำให้มีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาร่วมด้วยนะคะ แต่ว่ามีพัฒนาการในทางที่ดีเปลี่ยนแปลงในทางก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ โดยจะเห็นได้ว่าคนพิการทุกๆคนนั้นได้ทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็มีความมั่นใจ มีความกล้าแสดงออก ได้แสดงความสามารถของตนเองออกมานะคะ ทำให้เป็นที่ยอมรับของครูบุคลากรในโรงเรียนและผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนค่ะ ซึ่งคนพิการทั้งห้าคนเป็นผู้ช่วยครูในห้องเรียนหลักๆเลยก็คือจะมีส่วนสำคัญในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ค่ะ ก็เป็นคนหูหนวกผู้ใหญ่ที่เป็นแบบอย่างในเรื่องของการถ่ายทอดภาษาและวัฒนธรรมของคนหูหนวกให้แก่นักเรียนในห้องเรียนค่ะ ตลอดจน เพื่อนร่วมงานนะคะ อีกทั้งได้ช่วยดูแลนักเรียน ช่วยดูแลห้องเรียนอาคารสถานที่ และช่วยพัฒนาสื่อการเรียนการการสอนได้ดีค่ะ การมีคนพิการช่วยเพิ่มศักยภาพให้องค์กรอย่างไร ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ ช่วยเพิ่มศักยภาพในหลายๆด้านเลยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ค่ะ ด้านที่หนึ่ง ซึ่งคนพิการที่มาช่วยงานในหน่วยนจพ.เป็นคนพิการทางการได้ยินนะคะ ก็เป็นผู้ช่วยครูในห้องเรียน ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้หลักๆเลย ก็คือเด็กหูหนวกที่เรียนในห้องเรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ เพราะมีครูหูหนวกที่เป็นเจ้าของภาษามาช่วยสอนถ่ายทอดภาษาและวัฒนธรรมช่วยสื่อสารกับเด็กนักเรียนหูหนวกค่ะ และในเรื่องของการผลิตสื่อนอกจากการเรียนการสอนแล้ว คนพิการก็ได้มาช่วยในเรื่องของการผลิตสื่อด้วยทำให้มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายค่ะ และเหมาะสมกับผู้เรียนค่ะ ในด้านที่สองก็คือในเรื่องของการดูแลนักเรียนค่ะ ช่วยเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการดูแลนักเรียน ซึ่งคนพิการทั้งห้าคนก็มีหน้าที่ในเรื่องของอ่า การดูแลความสะอาดร่างกายสุขภาวะให้แก่นักเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาบน้ำแต่งตัวซักผ้าให้แก่นักเรียนนะคะ และ มีหน้าที่รับส่งนักเรียนในช่วงเช้าและตอนเย็นนะคะ ก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนค่ะ และในด้านที่สามค่ะ ก็เป็นเรื่องของอาคารสถานที่ ซึ่งคนพิการทั้งห้าคนก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลความสะอาดของอาคารสถานที่ค่ะ ให้มีความเหมาะสมและ ปลอดภัยต่อการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ ช่วยเพิ่มศักยภาพให้แก่องค์กรเป็นที่ยอมรับของ หน่วยงานต่างๆค่ะ เป็นแหล่งศึกษาดูงานนะคะ ให้แก่หน่วยงานทั้งในและต่างประเทศค่ะ เป็นต้นแบบด้านการจัดการเรียนรวมแบบสองภาษาสำหรับเด็กหูหนวกค่ะ สำหรับแนวทางในการพัฒนาศักยภาพคนพิการทั้งห้าคนในอนาคตนะคะ ซึ่งทางหน่วยนจพ.โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีจังหวัดลำปาง ก็เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพคนพิการในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ บุคลิกภาพ และศักยภาพในการทำงานค่ะ ซึ่งได้มีแผนในเรื่องของการส่งคนพิการเข้าร่วมอบรมตามความถนัดและความสามารถของแต่ละคน นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของงานที่นอกเหนือจากความสามารถของตนเองเพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับคนพิการได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะและให้เขาเกิดความภูมิใจในตนเองค่ะ นอกจากนี้ก็พาร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานภายนอกเพื่อให้คนพิการนั้นมีความกล้าแสดงออก และร่วมกิจกรรมกับคนอื่นในสังคมได้นะคะ เพื่อให้คนพิการนั้นสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ในนามนจพโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดลำปาง ขอขอบพระคุณบริษัทต่างๆที่ให้การจ้างงานคนพิการได้แก่ บริษัท แคสแวนแมเนจเมนต์ จำกัด บริษัท อามินซิสเต็ม จำกัด บริษัท เอส ซี คาริเออร์ จำกัด และบริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชน ที่ให้โอกาสจ้างงานคนพิการได้เข้ามาทำงานในพื้นที่ได้แสดงความสามารถและศักยภาพเหมาะสมกับตนเองค่ะ และได้มีส่วนช่วยพัฒนานจพในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ให้คนพิการนั้นได้มีรายได้ช่วยเหลือตนเองและครอบครัวไม่เป็นภาระให้แก่ผู้อื่นนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องขอขอบพระคุณทางมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม สมาคมสอคที่ให้การประสานงานและมีส่วนช่วยในทุกๆด้านให้เกิดการจ้างงานเชิงสังคมขึ้นค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ